สวัสดีครับสมาชิก Pvcgas ทุกท่านครับมาเจอกับผมอีกแล้วครับในช่องบาโจเก้าสิบ Pvcgas นะครับผมสมาชิกครับต้องขอไปก่อนนะครับว่า สองสาม วันที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงคลิปวิดีโอเลยนะครับเพราะว่าติดงานที่จะทำงานแบ่งปันให้กับเพื่อนๆสมาชิกครับตอนนี้คิวยาวนะครับนั้นต้องขอไปเพื่อนสมาชิกด้วยที่รอคิวนะครับตอนนี้ก็พยายามทยอยไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับเพื่อนสมาชิกครับแล้วก็ อ่า ผมทำคลิปไปแล้วนะครับนะก็วันนี้เรียกลัดคลิปก่อนนะครับนะผมทำคลิปตัวนี้ไปนะครับเพื่อนสมาชิกครับนะ ผมทำคลิปตัว sniper ยิงไกลนะครับนะใช้คันรั้งลูกเลื่อนนะครับนะตัวนี้นะครับนะก็ วันนี้ test ไปแล้วนะครับนะทำคลิปไปแล้วนะครับแต่ตัวนี้ จะเป็นวาออโต้นะครับนะแล้วก็ ลำ กระสุนนะครับอาจจะเป็นห้าอาจจะเป็นห้าชั้นนะครับเพื่อนสมาชิกครับจะใช้คันรั้งลูกเลื่อนนะครับผู้สมาชิกครับก็จะใช้ลูกแปดมิลนะครับมีราง scope สองเซนติเมตรข้างบนนะครับผู้สมาชิกครับบานท้ายก็จะเป็นทรงไวเปอร์มีรองแก้มนะครับผู้สมาชิกครับก็วันนี้ test ไปแล้วผมยิงปลากระป๋องนะครับผู้สมาชิกครับถ้ายิงป๋องโค้กอีกก็คงจะเป็นดราม่าอีกนะครับผู้สมาชิกครับผมจะยิงกระป๋องโค้กนะครับนะสามกระป๋องนะครับผู้สมาชิกก็ติดตามดูแล้วกันนะครับนะกระป๋องโค้กหนึ่งกระป๋องก็จะเทียบเท่ากับเนสกาแฟสองกระป๋องนะครับนะเพราะว่ากระป๋อง อ่า ปลากระป๋องมันจะหนากว่าเนสกาแฟนะครับนะเพื่อนสมาชิกก็ทักมาว่าอ่าถ้าเป็นปลากระป๋องหนึ่งกระป๋องนะครับอ่าก็มันจะเทียบเท่ายิงทะลุนะครับนะถ้ายิงทะลุอ่าหนึ่งกระป๋องปลากระป๋องก็จะเทียบเท่ากระป๋องเนสกาแฟสองกระป๋องนะครับเพื่อนสมาชิกครับอ่ะและที่ผ่านมาที่ผม test อ่า กระป๋องโค้กไปนะครับกระป๋องโค้กสองกระป๋องเท่ากับเนสกาแฟหนึ่งกระป๋องนะครับเพื่อนสมาชิกครับแต่ผมผมไปไปพอผมไป test นะครับอ่า กระป๋องโค้กครับก็เกิดดราม่าขึ้นมาก็ผมจะไม่ test แล้วกันนะครับเพื่อนสมาชิกครับผมจะไป test ปลากระป๋องให้ดูแล้วกันมันจะหนากว่า เนสกาแฟนะครับเพื่อนสมาชิกครับหนึ่งกระป๋องปลากระป๋องเท่ากับเนสกาแฟสองกระป๋องนะครับผู้สมาชิกครับถ้ายิงทะลุนะครับผู้สมาชิกครับก็ติดตามคลิปหน้าแล้วกันนะครับนะวันนี้ผมมาลัดคลิปก่อนแล้วกันนะครับผู้สมาชิกครับ วันนี้มีคำถามจากผู้สมาชิกนะครับคอนเทนต์ที่จะทำเยอะมากครับแต่ว่าช่วงนี้ที่ผมไม่ได้ทำเพราะว่าคิวงานของผมมันเยอะนะครับผู้สมาชิกครับ วันนี้คอนเทนต์ที่ผมจะมาทำวันนี้นะครับผู้สมาชิกในไลน์ถามมานะครับในไลน์นะครับผู้สมาชิกก็ถามมาว่า ถ้าเริ่มแรกที่จะทำ Pvcgas กับ PCP นะครับนะ Pvcgas กับ PCP นะครับผู้สมาชิกครับ PCP ก็คืออัดลมนะครับอ่ะ Pvcgas ก็คือใช้แก๊สนะครับผู้สมาชิกครับแต่ PCP ผู้สมาชิกอยากจะทำเป็น PCP ใช้ตัว PVC เอา PVC มาทำนะครับนะไม่ใช่เป็นเหล็กพวกนั้นไม่ใช่นะครับผู้สมาชิกครับแต่ว่า จะใช้ตัวนี้มาทำนะครับก็ แล้วบังเอิญว่าผมจะมีวันนี้ผมมีข้อมูลเปรียบเทียบให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้ดูว่าระหว่าง Pvcgas กับ PCP นะครับมันมีความแตกต่างยังไงนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับถ้าคลิปนี้ถ้าผมพูดผิดพูดถูกไงก็ต้องขออภัยกับเพื่อนๆสมาชิกด้วยผมเอาตามความเข้าใจของผมนะครับและความชอบของผม และก็คิดว่านะครับเมื่อก่อนผมก็ทำ PCP เหมือนกันนะครับแต่ใช้สูบมือนะครับจะเป็น ท่อ ถังถังพักก็จะเป็นเหล็กนะครับเพื่อนๆสมาชิกแต่ว่าผม พอมาทำตัวตัวเป็น PCP อ่า Pvcgas นะครับผมคิดว่าตัวนี้มันจะดีกว่านะครับเพื่อนๆสมาชิกแต่ว่าวันนี้ผมมาเป็นข้อมูลเปรียบเทียบกับเพื่อนๆสมาชิกและกันที่ว่าถามผมมาว่าระหว่าง Pvcgas กับ PCP ที่ใช้ท่อ PVC มาทำอันไหนมันจะดีกว่ากันนะครับก็ น้องๆถามมาวันนี้ผมมีคำตอบให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้เป็นข้อมูลเปรียบเทียบแล้วกันนะครับ พูดถึง PCP ก่อนนะครับนะ PCP ถ้าเราใช้ท่อ PVC มาทำนะครับมันจะเป็นยังไงครับมันจะแตกหักได้นะ ง่ายๆนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเรายึดนะครับในช่วงในช่วง มันจะเป็น คล้ายๆกับ Pvcgas ของเราครับนี่จะเป็นท่อรังเพลิงของ Pvcgas นะครับแต่ว่าถ้าเป็นท่อจะเป็นตัว PCP นะครับเราก็ต้องมีถังเก็บลมเหมือนกันนะครับเราต้องใช้ท่อ PVC มาทำเก็บลมเหมือนกันข้างหน้าก็จะเป็นตัว จุ๊บเติมลมนะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นวาล์วกระแทกนะครับพร้อมไกนะครับป้อนแก๊สป้อนลมเข้าไปในห้องลูกเลื่อนนะครับแล้วก็ใส่ลูกเลื่อนตรงนี้ใส่ลูกแปดมิลหรือว่าลูกหกมิลนะครับก็ดึงกระรั้งเหมือนกันปิดแล้วก็ยิงเข้าไปนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับก็ ถ้าเพื่อนๆสมาชิกไม่มีความเข้าใจในการทำนะครับถ้าคนใดที่มีความรู้ตรงนี้ทำแล้วก็ไม่เป็นไรครับถือว่าท่านก็มีความรู้ตรงนั้นก็ไม่พูดถึงแต่ว่าวันนี้ผมพูดถึงว่ามือใหม่ที่อยากจะทำนะครับว่าจะทำ PVC หรือว่า PVC ดีหรือเปล่าวันนี้ผมมีข้อมูลเปรียบเทียบให้กับเพื่อนๆสมาชิกและกันนะครับ พูดถึงว่า PCP ถ้าเป็นใช้ท่อ PVC มาทำนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับถ้าเรานะครับนะไม่เข้าใจหลักในการ เอาก็ต่อก็ลด มาติดกาวนะครับถ้าไม่รู้แรงดันมันเท่าไหร่นี่เท่าไหร่นะครับมันมีผลเสียคือว่า นะครับมันจะรั่วง่ายมันจะแตกหักง่ายเวลา พูดถึงว่าเวลาเราทำตกนะครับผู้สมาชิกครับถ้าเป็น Pvcgas มันก็แก้ไขง่ายถ้าเป็น PCP ครับถ้าตกขึ้นมาปุ๊บนะครับมีรอยร้าวมีรอยอะไรขึ้นมาปุ๊บนะครับมันทำให้ ลมมันรั่วนะครับผู้สมาชิกครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเป็น PCP นะครับมันก็ใช้ได้แค่ลูกแปดมิลกับลูก หกมิลเท่านั้นเองที่มาใช้นะครับผู้สมาชิกครับมันจะต่อยอดเหมือนกับตัว Pvcgas ไม่ได้เพราะ Pvcgas มันจะได้ใช้ได้ตั้งแต่ลูกหกมิลแปดมิลสิบมิลสิบสองมิลแล้วก็สิบหกมิลนะครับนะมันจะหลากหลายกว่าตัว PCP นะครับผู้สมาชิกครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง PCP นะครับนะ ถ้าเติมลมเข้าไปแล้วนะครับนะนะครับนะมันก็จะยิงนะครับเป็นยังไงครับนะความแรงมันจะ drop ลงเรื่อยๆ drop ลงเรื่อยๆตามแรงลมที่มันเก็บในถังแก๊สอ่าในถังลมนะครับเพื่อนๆครับอ่านัดหนึ่งนัดสองไม่เป็นไรครับแต่พอไปหลังๆไปนะครับนะนัดเก้านัดสิบนะครับนะความแรงมันจะ drop ลงนะครับนะมันจะไม่เหมือนกับแก๊สนะครับเพื่อนๆครับแล้วยุ่งยากอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเป็น PCP นะครับนะมันจะมีอ่า ตัว สูบลมนะครับนะตัวสูบลมส่วนมากก็จะใช้ตัวสูบลมตัวแรงดันสูงครับนะแรงดันสูงก็ มันก็จะอยู่ตัวละระหว่างก็ประมาณพันกว่าบาทนะครับผู้บัญชีกับมันจะแพงนะครับผู้บัญชีครับถ้าเป็นสูบมือจักรยานอย่างเดียวครับสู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 บแล้วก็ยิงก็ได้แค่นัดเดียวเท่านั้นเองครับอ่ะมันจะยุ่งยากนะครับอ่ะไม่เหมือนกับอ่า อ่าตัว อ่า มันจะไม่เหมือนกับตัว Pvcgas ครับ Pvcgas ครับผมบอกแล้วว่ามันหกมิลแปดมิลสิบสองมิลนะครับอ่า อ่า สิบหกมิลนะครับอ่ามันจะหลากหลายกว่านะครับและความแรงนะครับมันแรงแรงความแรงของมันครับมันก็จะแรงเสมอต้นเสมอปลาย เราไม่ต้องสปายนะครับตัวสูบมือไปนะครับตัวสูบแรงดันสูงนะครับเราแค่ใช้แก๊สกระป๋องเดียวเราก็ ล่าได้ทั้งวันอยู่แล้วนะครับถ้าเป็น PCP ครับต้องใช้ ตัวสูบลมด้วยมันจะยุ่งยากเวลาการพกพานะครับผู้เป็นสมาชิกกับผู้เป็นสมาชิก คงจะเข้าใจนะครับนะเพราะว่าพูดถึงว่าตามหลักจริงๆนะครับแต่ผมว่านะครับแต่ถ้าสายล่าจริงๆผมว่าน่าจะ ชอบตัว Pvcgas มากกว่านะครับเพราะว่าความแรงนะครับนะมันเสมอต้นเสมอปลายไม่เหมือนกับ PCP PCP ครับความแรงมันก็จะ drop ลงตาม ตัว ห้องห้องห้องที่เก็บที่เก็บลมนะครับถังลมนะครับนะเพราะว่ายิงไปมันก็ความแรงก็จะ drop ลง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 ครับนะไม่เหมือนกับ Pvcgas ครับก็เติมแก๊สเท่าไหร่มันก็ยิงไปเท่านั้นนะครับอยู่ที่เรา ว่าจะเติมเยอะเติมน้อยเท่านั้นเองนะครับผู้เป็นสมาชิกครับก็ผมคิดว่านะครับ เพื่อนๆสมาชิกคงจะเข้าใจแล้วนะครับก็ อันนี้แต่ความตามความเข้าใจของผมนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับถ้าเกิดว่าถ้าผมพูดอย่างนี้ขึ้นมาปุ๊บบางท่านก็อาจจะชอบ PCP นะครับบางท่านอาจจะชอบ Pvcgas นะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆสมาชิกครับแต่เราไม่พูดถึงว่าตัว P ตัว PCP ตัวที่เป็นเหล็กหรือว่าถังคาร์บอนพวกนี้เราไม่พูดถึงครับเราพูดถึงที่วัสดุที่ไม่ใช้คือเป็น PVC เท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับก็คงจะเข้าใจนะครับนะเพราะว่า ผมดูแล้วนะครับที่ผ่านมานะครับถ้าไอ้ดีจริงๆเหมาะสมจริงๆถ้าใช้เอา PVC มาทำนะครับมันแพ้กับตัวแอลกอฮอล์และก็แก๊สนะครับมันจะแรงกว่าตัว PCP นะครับผมเน้นย้ำเลยว่า PCP นะครับถ้าเติมลงไปปุ๊บมันก็ความแรงมันก็จะ drop ลงนะครับตามปริมาตรลมที่เราอัดเข้าไปนะครับผู้บัญชีครับยิงสิบนัดได้เหมือนกันก็จริงครับแต่ว่าความแรงจะไม่เหมือนกันมันจะ drop ลง drop ลง drop ลงนะครับตามความ อ่าตามตามแรงลมที่อยู่ในถังนะครับถ้าเป็น Pvcgas นะครับเติมแก๊สนะครับมันก็ยิงเสมอต้นเสมอปลายความแรงก็เสมอต้นเสมอปลายต่อยอดก็ต่อยอดได้อีกหลาย ได้ได้หลายหลายรูปแบบนะครับทั้งผมบอกแล้วว่าได้ทุกเบอร์นะครับหกมิลแปดมิลสิบมิลสิบสองมิลสิบหกมิลนะครับเพื่อนสมาชิกครับผมว่า เพื่อนสมาชิกคงเข้าใจนะครับถ้าใช้ลูกดอกก็ผมว่ามันก็จะดีกว่าตัวใช้ พี พี ตัวใช้แรงลมนะครับเพื่อนสมาชิกครับคลิปนี้นะครับถ้าผมพูดพูดผิดพูดถูกไงก็สมาชิกต้องขออภัยด้วยนะครับเอาตามความเข้าใจของผม และก็ประสบการณ์ที่ผมเคยทำปืนลมมาก่อนนะครับอันนี้แล้วก็ผมมาทำ Pvcgas นะครับความแตกต่างมันจะไม่เหมือนกันนะครับก็ท่านใดที่เคยทำมาแล้วปืนลมกับปืนแก๊สท่านจะได้รู้ว่าปืนแก๊สมันจะดีกว่าปืนลมนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับมันจะต่อยอดได้ดีกว่าปืนลมนะครับก็ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยกับเพื่อนสมาชิกด้วยนะครับนะถ้าสมาชิกมีอะไรที่จะแบ่งปันก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยแล้วกันนะครับนะคลิปนี้มีประโยชน์สิบไลค์เหมือนเดิมนะครับเพื่อนสมาชิกครับท่านใดที่ดูคลิปผมแล้วนะครับนะยังไม่ได้กด subscribe ก็กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับติ๊งๆนะครับนะและท่านจะไม่พลาดจะลองครบ หนึ่งพัน sub นะครับแจกหนึ่งกระบอกครับหนึ่งแสนวิวแจกหนึ่งกระบอกเหมือนเดิมครบเซตนะครับฟรีๆนะครับแค่ร่วมสนุกเท่านั้นเองครับเพื่อนสมาชิกครับก็ ผมจะแจกเมื่อก่อนผมแจกไปสองครั้งแล้วครับจะหลายจะลองครบ สองหมื่น วิวก็แจกไปแล้วนะครับแล้วก็จะลองครบ ห้าหมื่น วิวก็จะแจกไปแล้วต่อไปก็ หนึ่งพัน sub กับ หนึ่งแสน วิวจะแจกเหมือนเดิมครบเซตหนึ่งกระบอกถึงบ้านให้กับเพื่อนสมาชิกได้ติดตามห้องบาโจเก้าสิบ Pvcgas ครับเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปหน้าผมจะให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูผม test sniper ยิงไกลยิงปลากระป๋องนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ